สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แน่นอนอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่ประจำวันนะคะ เจอหน้าลูกแก้วก็ต้องเจอรถสวยๆแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ แก้วมีรถบ้านนะคะที่เป็นรถสไตล์สปอร์ตมาให้นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเลขไมล์น้อยมากๆ แถมยังมีความสวยงามสุดๆเลยค่ะ วันนี้พบกับ Honda Civic 1.5 Turbo Hatchback ปี 2017 ค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะเพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้เองค่ะ แล้วลูกแก้วนะคะก็รีบนำมารีวิว บอกเลยว่าไม่ให้คนที่ติดตามช่อง YouTube ของเราต้องรอนานแน่นอน เจ้าคันนี้ตั้งแต่แก้วรีวิวรถมานะคะเพิ่งเจอเลยนะคะ อยู่ที่ทำงานมาเนี่ยเจ้าคันนี้มาคันแรกเลยนะคะ แล้วก็ดีใจมากนะคะ มาในโฉม FK เนอะสำหรับ Civic Hatchback นะคะ ถ้าเป็นตัวซีดานปกติก็จะเป็นโฉม FC นะคะ แล้วก็เจ้าคันนี้เนี่ยเครื่อง 1.5 นะคะเทอร์โบมีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย ที่สำคัญเจ้าคันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่อง 1.5 แต่ว่าแรงเทียบเท่ากับเครื่อง 2.4 เลยที่สำคัญนะคะ อัตรากินน้ำมันเนี่ยก็ประหยัดกว่าด้วยนะคะ ความสวยงามของเจ้าคันนี้ก็มีความสปอร์ตนะคะ บริเวณด้านหน้าเนี่ยกันชนแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยสไตล์เดียวกับ RS เลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยก็เป็นไฟ LED ด้วยมี Daytime Running Light อะไรมาให้เรียบร้อยไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาครบเลยค่ะ ที่สำคัญเจ้าคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 37,000 กว่ากิโลเท่านั้นค่ะ เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะคะ เข้าศูนย์ล่าสุดอยู่ที่ 30,000 โลค่ะ เจ้าของนะคะที่เราไปรับมาเนี่ยเจ้าของเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ ใช้งานใช้ขับขี่ แล้วก็เจ้าคันนี้สวยๆเลยนะคะ ปี 2017 เลขไมล์น้อยนะคะ หาที่ไหนน่าจะยากเนอะเจ้าคันนี้ก็มีที่บอยรถบ้าน ถ้าใครกำลังมองหาตัว Civic Hatchback นะคะ ก็อยากให้เข้ามาดูคันนี้กันก่อนค่ะ ในส่วนของด้านข้างคันนี้นะคะ เขาก็มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ขนาด 18 แล้วก็เป็นแม็กแต่งนะคะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้เรานะคะ สีรมดำสวยๆเลย เนื่องจากว่าแม็กเนี่ยด้วยความชอบส่วนตัวของแก้วด้วยนะคะ พอมาเป็นสีดำแบบนี้เข้ากับชุดแต่งโมดูโลของเขานะคะ บอกเลยว่าหล่อมากๆนะคะ แล้วก็แม็กเนี่ยใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยเนาะในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็มีกันสาดมาให้นะคะ พร้อมกับเจ้าคันนี้เนี่ยมือจับประตูนะคะ แล้วก็กุญแจของเขาเนี่ยเป็นกุญแจแบบ smart key เนาะเราก็สามารถที่จะปลดล็อกและล็อกรถได้ที่มือจับประตูเลยนะคะ โดยการปลดล็อกก็เพียงแค่กดปุ่มนะคะ สีดำที่ประตูเท่านั้น พอเราต้องการที่จะปลดล็อกรถนะคะ เพียงแค่สอดมือเข้าด้านในค่ะ รถก็ทำการปลดล็อกอัตโนมัติเลยค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ไล่จากด้านบนมาเลยนะคะ มีเสาอากาศแบบคลิปฉลาม shark fin มาให้นะคะ พร้อมกับสปอยเลอร์หลังหล่อๆเลยนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยแล้วหลายๆ คนน่าจะชอบกันนะคะ พอมันมีสปอยเลอร์เข้ามาในส่วนนี้นะคะ มันก็ทำให้องค์ประกอบของรถเนี่ยดูสวยดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะคะ ลงมาด้านล่างนะคะ นี่เลยความเป็นแฮชแบ็กเห็นไหมคะ ด้วยส่วนของด้านข้างเนี่ยก็จะมีความลาดแล้วก็ตัด slope ลงมามากขึ้นกว่าซีดานเนาะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยสวยงามมากนะคะ มีนี่เลยเครื่องยนต์นะคะ VTEC Turbo นะคะ เป็นสัญลักษณ์ติดมาให้ ไฟท้ายด้านหลังนะคะ ก็เป็นไฟท้ายตัว C แบบ LED นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ Civic เลย แล้วก็มีสปอยเลอร์นะคะ รับกับบริเวณไฟท้ายของเขาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วย ตรงนี้ก็ตัดสีดำเงามาแบบหล่อๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์มีมาให้ 2 จุดค่ะ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้เราด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใช้งานกันด้านในนะคะ เปิดขึ้นมาค่ะสำหรับแฮชแบ็กของเราเจ้าคันนี้ ภายในห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเจ้าคันนี้เนี่ยเขามีม่านบังแดดมาให้ด้วยนะคะ เราสามารถดึงใช้งานได้ค่ะ ปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้เลยก็จากการสายตานะคะ ถ้าสมมุติว่าเราวางของนะคะ ที่ระดับด้านล่างเนอะตรงนี้ก็สามารถที่จะบังกันสายตาได้นะคะ เมื่อเราต้องการมองกระจกมองหลังเข้ามาเนอะแล้วก็พื้นที่ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางเบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้ด้วยนะคะ เขามีบริเวณดึงพับเบาะลงไปนะคะ โดยอัตราส่วนการพับเบาะก็จะอยู่ที่ 40-60 นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเจ้าคันนี้ค่อนข้างสวยงามนะคะ บอกแรงม้าของเจ้าคันนี้สักนิดนึงแล้วกัน คันนี้เนี่ยพละกำลังอยู่ที่ 173 แรงม้านะคะ มาพร้อมกับแรงบิด 220 นิวตันเมตรเลยค่ะ ที่สำคัญเน้นเลขไมล์อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ เลขไมล์เพียงแค่ 37,000 กว่ากิโลเท่านั้น ตกเฉลี่ยใช้งานมานะคะ ไม่ถึง 20,000 นะคะ อยู่ที่ประมาณ 10,000 กว่ากิโลต่อปีเท่านั้น บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยสวยมาก ภายนอกเห็นสวยๆไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวแก้วจะพาเข้าไปดูภายในกันบ้างค่ะ ว่าสภาพภายในเป็นอย่างไรบ้างตามไปเลยค่ะ ในส่วนของระบบสตาร์ทคันนี้นะคะ เป็นระบบ Push Start โดยปุ่ม Start Stop Engine นะคะ จะอยู่บริเวณขวามือค่ะ ตำแหน่งก็หาง่ายมากเลยค่ะ เปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นได้ชัดตั้งแต่แรกเลยก็คือ หน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลนั่นเองค่ะ ก็สวยงามมากนะคะ แล้วก็เป็นสีแบบสีฟ้านะคะ ตัดสลับมีสีแดงแลบๆเข้ามาอะไรแบบนี้ก็สวยงามนะคะ เป็นสไตล์ของ Civic เลยเนาะ แล้วก็ดูเลขไมล์เลยค่ะ คันนี้เลขไมล์ 37,700 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะให้กล้องซูมให้เห็นชัดๆเลยว่าเลขไมล์คันนี้เลขไมล์แท้แน่นอนค่ะ มาในส่วนด้านหน้าของแก้วนะคะ พวงมาลัยคันนี้ก็เป็นพวงมาลัย multifunction เนอะแล้วก็มี paddle shift ปรับเปลี่ยนเกียร์มาให้ด้านหลังด้วยนะคะ พร้อมกับ cruise control บริเวณปุ่มด้านขวาค่ะ ส่วนปุ่มด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นการควบคุมระบบเครื่องเสียงของเราค่ะ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะคะ รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยค่ะ ในส่วนของบริเวณด้านหน้าคอนโซลนะคะ ก็ตกแต่งมาในสีดำมาพร้อมกับลายกราฟิกนะคะ สวยๆเลยนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็มีการตัดนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสีเงินที่รมดำสักนิดนึงเนาะเพราะว่ามันไม่เงินจนเกินไปนะคะ เป็นการรับกับเจ้าคันนี้มากทำให้รถคันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีความสปอร์ตแล้วก็มีความดูหรูหราเพิ่มเข้ามาอีกนั่นเองค่ะ ในส่วนของหน้าจอของเรานะคะ ก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เราสามารถกดดูเมนูต่างๆ ได้เลยค่ะ ลงมานะคะ ปุ่มตรงกลางนี้เลยนะคะ ปุ่ม Climate นะคะ เป็นปุ่ม Air นะคะ ก็สามารถสัมผัสนะคะ เลือกระดับ Air จากบริเวณหน้าจอได้เลย ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ หรือว่าเราจะปรับเองนะคะ บริเวณปุ่มที่เขามีมาให้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะคะ แล้วก็นี่บริเวณคันเกียร์นะคะ หุ้มหนังมาเลยเรียบร้อยนะคะ สวยงามมากนะคะ บริเวณหน้าเกียร์ก็มีที่วางของให้เรานะคะ ตรงนี้เนี่ย แก้วดูมานะคะ มันจะมีเหมือนสลักช่องนะคะ ที่เหมือนแบบไว้ยึดสำหรับสายไฟเนาะ ด้านหลังเนี่ยลงมาด้านล่างนะคะ ตั้งใต้เนี่ยเขาจะมีเป็นปุ่ม USB นะคะ power outlet ช่องเชื่อมต่อต่างๆนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะลากสายนะคะ มาไว้ที่สลักตรงนี้นะคะ แล้วก็เชื่อมโทรศัพท์บริเวณนี้ได้ ชาร์จแบตนะคะ หรือว่าเชื่อมต่อมือถือต่างๆ ตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายมากค่ะ คันนี้นะคะเขาก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วเนาะ แล้วก็มีเบรกโฮนมาให้นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Econ Mode บริเวณด้านซ้ายนะคะ ด้านข้างเกียร์เลยค่ะ บริเวณคอนโซลกลางนะคะ ก็วางแก้วน้ำได้ 2 ช่องนะคะ แล้วก็มีที่พักแขนมาให้ ในที่พักแขนก็จะมีปุ่ม USB นะคะ เป็นช่องเชื่อมต่อให้อีก 1 ช่องค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เบาะคู่หน้าของเขาเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเลยนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นรูปทรงสปอร์ต มาในเบาะหนังสีดำสวยงามแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่า สวยมากๆนะคะ เบาะเนี่ยอยู่ในสภาพดีนะคะ แล้วก็ การใช้งานที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะน้อยค่ะ บริเวณถาดวางเท้าด้านล่างนะคะ ก็ตรงรุ่น Civic เลย แล้วก็สะอาดด้วยนะคะ มีมาให้ทั้งคันเลยค่ะ คันนี้นะคะมีแอร์แบ็กมาให้ 6 จุดเลยค่ะ บริเวณคู่หน้านะคะ คู่ด้านข้างแล้วก็ม่านนิรภัยค่ะ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA นะคะ แล้วก็มีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว VSA มาให้นะคะ และคันนี้นะคะยังมีสัญญาณไฟเตือนฉุกเฉินด้วยเมื่อเราเบรกกระทันหันนะคะ ก็ติดรถมาให้เลยค่ะ บอกเลยว่าขับขี่ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เจ้า Civic ก็ทำมาได้ค่อนข้างดีนะคะ กว้างขวางเลย แล้วก็มีที่วางแขนนะคะ มีที่พักแขนมาให้นะคะ แล้วก็มี ISOFIX นะคะ จุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็กมาให้ด้วยนะคะ support นะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่ชอบความเป็นสปอร์ตของเจ้าคันนี้นะคะ แต่ว่ายังมีลูกนะคะ มีเด็กเล็กนะคะ ก็ตรงนี้ก็สามารถ support ได้ แล้วแก้วได้ลองนั่งมาแล้ว Civic หลายคันทำมาค่อนข้างดีค่ะ ด้วยความที่ความกว้างของห้องโดยสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็น legroom หรือว่า headroom ของเจ้าคันนี้ก็ถือว่านั่งสบายมากๆเลยค่ะ เน้นย้ำนะคะสำหรับ Honda Civic 1.5 Turbo Hatchback ปี 2017 คันนี้นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 37,700 กว่ากิโลเท่านั้น ราคาค่าตัวเจ้าคันนี้อยู่ที่ 899,000 บาทค่ะ ราคาออกห้างเจ้าคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,169,000 บาทเลยนะคะ บวกลบมาให้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าคุณลูกค้าประหยัดเงินในกระเป๋าไปกว่า 300,000 บาทเลยค่ะ ใครที่กำลังสนใจและมองหานะคะ Civic Hatchback นะคะ บอกเลยว่าอยากให้เข้ามาดูเจ้าคันนี้ที่บอยรถบ้านก่อน เข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ เช็คศูนย์ล่าสุดอยู่ที่ 30,000 โลค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังสนใจนะคะ แล้วก็มองหานะคะ อยากทดลองขับสามารถเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ บอยรถบ้านบริการเต็มที่มากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์นะคะ หรือว่าทางแอดมินถ้าคุณลูกค้าอยากได้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่จะเข้ามาดูรถนะคะ สามารถติดต่อมาในช่องทางของบอยรถบ้านได้เลยค่ะ เดี๋ยวแก้วจะขึ้นช่องทางไว้ให้ด้านหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกด Subscribe นะคะ กดติดตามช่อง YouTube ของบอยรถบ้านด้วยจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่แก้วนำมารีวิวและทีมงานนำมานะคะ วันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนนะคะ มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ